มิโก้แฟมิลี่สวัสดีค่ะหนูเต้เรดิวและตราค่ะ
ส่วนเราชื่อครูเงาะค่ะดีใจที่ได้รู้จักค่ะ
อันนี้พี่หอยครับ
อันนี้พี่ป๋องครับ
ใส่ชุดไทยมานี่จะมาโชว์รำไทยเหรอคะ
โอ้รำสวยมากเลยลูก เออ
หนูทำขนม
อ้าวหักมุมอีกแล้ว
ทำขนม
นี่คือขนมโบราณไทยคือขนมลืมกลืนครับ
อ๋อเหรอมันเป็น
ที่หอมมาก
ใส่ชุดน่ารักจังเลย
เดินมาอีกได้ไหมอ่ะ
เดินมาลูกเดินมาครับ มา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 
หยุดจ้า
นั่นแหละสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
มิโก้แฟมิลี่สวัสดีค่ะหนูเต้เรดิวและตราค่ะเต้แรกของหนูคือน้อยไหมคะหามีไปว่าลอยดีบุพ่อกับแม่ค่ะ
น่ารักจัง
ใครใส่ถ่านมา
ถ่านแรงซะด้วย
ส่วนเราชื่อครูเงาะค่ะดีใจที่ได้รู้จักค่ะ
อันนี้พี่หอยครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อ่าอันนี้พี่ป๋องครับ
โอ้ย
เอมี่ลูกแล้วเอมี่มีพี่มีน้องไหมคะชื่อแล้วพี่ชื่ออะไรน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่เอโก้
ชื่อพี่เอโก้
แล้วตอนนี้น้องเอมี่อายุเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งเองเหรอคะโตไวทีเดียว
น่าจะเดินออกมาไม่ไหวน่าจะคลานมานะลูก
อาครูแถมให้อีกสามเป็นสี่ดีไหมสี่ขวบดีไหมลังเลเยอะไปเขามักน้อยแล้ววันนี้ใส่ชุดไทยมานี่จะมาโชว์รำไทยเหรอคะ
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นรำให้พวกเราดูหน่อยครับ
อ่ะมาลำลูกรำ
อ่าอ่า
อ้าวมาซะด้วย
เอาซะจริงๆด้วยเออเออ
ใช่แล้วแหละวันนี้ต้อง
โอ้รำสวยมากเลยลูกเออได้ได้
รำกับพัดนี่คล้ายกันมาก
คล้ายกันมากน่ารักมาก
วันนี้หนูจะมาโชว์อะไรคะ
จะมาโตทำขนม
อ้าว
อ้าวหักมุมอีกแล้ว
ทำขนม
ขนมอะไรคะ
ขนมลืมกลืน
มันลืมกลืนจริงๆด้วย
ลืมกลืน
เคยได้ยินอยู่เคยได้ยินขนมประเภทนี้ที่แบบมันอร่อยจนลืมกลืนเลยไง
อ๋อ
มันอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้โห
แล้วหนูทำเองไหมจ๊ะ
เอ
เอ้าแล้วใครสอนล่ะครับใครสอน
พี่โก้แม่ป๊าป๊า
ครับ
อ๋อสอนกันทั้งบ้านเลยแล้วมาวันนี้หนูอยากได้ความฝันอะไรกลับไปคะลูก
ตุ๊กตาแกบบี้กับบ้านแกบบี้ค่ะ
โอ้ยเสียงดังเลย
พอมาถึงจุดนี้ทำไมเสียงดังหนักแน่นขนาดนี้
อยากได้แค่นี้เหรอครับมีอะไรอีกไหม
เพื่อทำเพื่อ ทำขนมไทยขอเด็ก
เครื่องทำขนมไทยของเด็ก จะหนูหนูอยากเอาไปใช้เองเหรอคะ
ให้พี่โก้
ให้พี่ก้อ ทำไม
มีจังหวะการพูดแปลกๆด้วย
มี dynamic ดีดีเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา เออ แต่วันนี้ต้องทำความสามารถเต็มที่นะลูกนะ พร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
นะคะพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อืม ยืนตรงเลยดูดิ
เอมิสวัสดี
ยืนตรงเลย
โอ้
ครับ
ยืนตรงไปไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ว่าย
ับ
ฮึบอุ้ย
สวยอ่ะ
สวย
ดีใจจังเลยที่เอมิมารายการนะลูกเอมิตั้งใจมาเล่นเกมอะไรกับกรรมการลูก
ไทยขนม
ทายขนมครับ
อ๋อ
เอ้ย
โอเค
กรรมการครับเดี๋ยวทีมงานจะมีภาพขนมมาให้กรรมการดูแล้วก็กรรมการลองเลือกรูปยากๆมาทายน้อง
โอ้
เออ
ทีมงานครับพี่ซุปขอโจทย์หน่อยครับ
มาเลยมา
ต้องเอารูปยากด้วยนะ
เอมิเดี๋ยวเราต้อง
เลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอบเสียงดังๆเลยนะลูกนะดีไหมอ่า
มาสิครับ
เรามาทดสอบเขากันดีกว่านะครับด้วยเกม
อืม
ครับ
สนุกๆของเรานะครับ เอมิพร้อมไหมลูก
พร้อม
มา
ตีตีมือแทบแตก
เราเริ่มจากพี่ป๋องก่อนนะครับ
ครับ
เตรียมตัวนะลูกถ้ารู้ตอบเลยนะพี่ป๋องมาครับ
นี่ครับ
พิมพ์ฝนทอ
อะไรนะลูก
พิมพ์ฝนทอ
ขนมหินฝนทองถูกต้องครับ
ผมเนี่ยได้ยินครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกและได้ยินครั้งแรก
ใช่เหมือนกัน
หนูหนูเคยกินไหมลูก แล้วหนูรู้ได้ไงว่านี่ชื่อหินฝนทองอะลูก ใครเป็นคน
แม่สอ
อ๋อคุณแม่ไงเนี่ย
น
คุณแม่สอน
ต้องชื่นชมคุณแม่ คุณเงาะครับ
อ่าอันนี้คุณหมอก็ไม่เคยเห็นนะ หนึ่งสองสาม
เกต่อลำเตีย
แกสอนลำเจียก
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
ไม่เคยกินผมไม่เคยกิน
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมหากินยากมาก
ดูพี่หอยนะลูกนะ
อุ้ยอันนี้อันนี้น่ากินอ่ะ
ตอนนี้ อันนี้อยากกินมากทีมงานไปซื้อมาเลยนะอันนี้นะ
มาครับ
ลาลาอยู่ในไลน์อ่ะ
รังไรหรือเรไร
ฮะ คืออะไรนะ
เออขอขอทีไม่ลูกชื่ออะไรนะคะ
ลาลาอยู่ในไลน์อ่ะ
เออ
อะไรอยู่ในอะไร
ถามเหรอถามนะหอยเหรอ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับหนูหนูตอบหรือหนูถามคะ หนู
ตอบ
หนูตอบ
ตอบว่าอะไรนะคะ
แต่ว่าลาลาอยู่ในไลน์อ่ะ
อ่าพี่หอยมันมีคำว่าอะไรๆอ่ะ
มันได้สองความหมาย
มี มีสองอันเลยแล้วก็
อ่า
รังไรครับ
ลังไรหรือเลไลอ๋อ
ใช่ มันเรียกได้สองแบบ
เฮ้ยเราเรานึกว่ามะพร้าวแก้ว
ผมผมขอยากขึ้นเห็นแวบเดียวแล้วแล้วได้เลยได้ไหมครับเดี๋ยวจะยกเร็วๆได้ไหมลูกขอยกเร็วๆนะ
โอเค
เร็วๆนะลูกนะพร้อมนะครับ
พี่ป๋องมาครับ
ปึ้ง
ปั๊บ
ผู้ใหญ่ด้านแม่
บุแหลนได้แม่
บุหลันนั่นเมฆ
บุหลันด้านเมฆ ถูกต้องนะคร
เดี๋ยวันะ
บ
ไม่เคยเห็น
ผมผมเกิดมาจนปัจจุบันนี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อขนมนี้เลยนะ
อ่า
โอ้ย
ครูครับ
เอาอีกเหรอ
ขอเอาขอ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 แบ่งขอแบ่งภาพหน่อยนึงอะ
อ่ะ
แบ่งภาพแบบไม่เห็นเต็มอะ
อ่ะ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 
เดี๋ยวมันจะมีภาพที่ถูกบังนะเดี๋ยวลองดูนะครูครูครับ
เอาค่ะ พร้อมนะหนึ่งสองสาม
อะไรลูก
ข้าวต้มห่อ
ข้าวต้มห่อ
ข้าวต้มห่อ ขอดูก่อนนะ เขาขออีกทีสิ
ข้าวต้มอะไรนะลูก
ข้าวต้มห่อ
ข้าวต้ม
คือเราต้องเข้าใจหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะครับผมผมต้อง
เราต้องเข้าใจหนึ่งอย่าง
ที่แปลกๆ
อธิบายก่อน เอ่อหนูหนูไม่ได้อารมณ์หงุดหงิดใช่ไหมลูกหนูอยากตอบเสียงดังใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะกลัวกรรมการไม่ได้ยินเนาะข้าวต้มอะไรนะลูกนะ
ข้าวต้มห่อ
อ่า
มันคือ
ข้าวต้มห่อ
ข้าวต้มหัวงอก
อ๋อก็ต้องหัวงอก
อ๋อ
ข้าวต้มหัวงอก
ไหนข้าวต้มหัวงอกลองพูดสิลูกข้าวต้ม
ข้าวต้มห่อ
บอกแล้วว่างองู
ตัวสะกดไม่มา
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
งองูยังไม่มา
มันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อนะที่เดี๋ยว
ใช
ครับ
จะมี่จะมีจังหวะทำให้เด็กออกเสียงได้ได้ได้สมบูรณ์ขึ้น
งอ ไม่งองูเป็นสิ่งที่ออกยากที่สุด
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เอาเหรอฮะครู
ฝรั่งออกเสียงงองูไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะออกเสียงได้ครับอันนี้คือเป็นเรื่อง
เอาเหรอ
ใช่เป็น
ของวัย
ครับ
วัยเป็นวัย
ข้าวต้มหัวงอกถูกไหมลูก เก่งมาก
โอ้
โอ้โหว่าย่อว่าย่อ
ย่อเลยย่อด้วย
เข้าสู่เกมจริงละ
อ๋อเมื่อกี้ไม่
ครับ
นี่แค่เป็นการทำความเข้าใจว่า
จริงเหรอ
อ่า
น้องเอมิรู้จักขนมไทยเยอะจริงๆ
ครับ วอร์มวอร์ม
ครับ
คราวนี้เล่นเกมกับกรรมการครับกรรมการเลือกภาพมาหนึ่งภาพ
แค่
ที่ท่านคิดว่าท่านจะใบ้ ให้น้องรู้ว่าคือขนมอะไรจากลักษณะเด่นใครจะเร็วสุดทีมงานครับอุปกรณ์เสริมครับ
คืออะไรอ่ะ
คือเวลาน้องตอบเนี่ยน้องจะไม่ได้ตอบแค่ชื่อน้องต้องไปหยิบขนมที่ถูกต้องมาแปะตรงนี้ด้วย
อ๋อ
น้องต้องแปะ โป๊ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
และเมื่อแปะปุ๊บจึงจะหยุดเวลา
โอเค
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเอมี่ต้องเคลื่อนไหวด้วย
สู้ๆลูก
เอมี่ลูกรองเท้าแบบนี้จะวิ่งไม่ถนัดเนาะเปลี่ยนรองเท้าดีไหมครับ อยากเปลี่ยนรองเท้าไหมลูก
จ้า
ทีมงานครับขอรองเท้าเปลี่ยนหน่อยครับ
จัดมาสิครับ
โอ้โหที่นี่ดี
หรอ อุ้ยน่ารัก
อ่า
ผมผมชอบเก้าอี้จังเลย
เดี๋ยวคู่นี้ให้หนูเลยลูก
โอ้โห
อืม
โอ้คันนี้วิ่งเร็วเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ซุปให้กลับบ้านเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจังหวะวิ่งครับจะต้องเคลื่อนไหวคล่องแคล่วนิดนึง
อือหือต้องไปโชว์เพื่อนหน่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองลองขยับทำท่าวิ่งสิลูกทำท่าวิ่งอยู่กับที่ อ่าท่านผู้การครับตอนนี้อุปกรณ์มาครบแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมเล่นเกมไหมครับ
พร้อมครับ
ค่ะ
เอามาให้ครบสิครับทีมงาน
มาอีกแยะ
ฉันว่าแล้ว
ไม่ต้องอนุอนุโลมนะแตกเป็นแตก
พี่พูดเองนะ
ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยมันไม่มีเสียงดังปุ้งปังแตกก็แตก
โอ้ย
พี่ป๋องคนเดียวสามลูกเลยครับ
เออไปเลยสามลูกเลย
ขอบคุณค่ะ
เสมอภาคกันสิครับ
โอเคครับพี่ อุปกรณ์ทุกอย่างจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ดีครับ
ท่านผู้การครับท่านเลือกภาพที่ท่านใบ้เมื่อท่านใบ้น้องตอบถ้าถูกท่านบอกว่าถูก
ค่ะ
เอมี่ลูกพอกรรมการบอกว่าถูกหนูวิ่งมาเลือกภาพแล้วก็ไปแปะ เวลาจะหยุดเมื่อภาพแปะแล้วนะครับ
ครับ
ใครหนึ่งคนที่นานที่สุดช้าที่สุดเดี๋ยวเราจะมีการเฉลิมฉลอง
ดีฮะ
หนูอยากให้ใครเล่นเกมนี้ก่อนลูกคนแรก
หัว
ครูเงาะ
งงอ
มาเลยค่ะ
ครูครับ
ค่ะ
ครูเลือกภาพที่ครูมั่นใจนะครับทีมงานครับเตรียมตัวจับเวลานะครับ
ค่ะ
เวลาเริ่มจับเมื่อครูเริ่มใบ้นะครับพร้อม เริ่มครับ
ลูกกลมๆขาวๆแล้วมีมะพร้าวอยู่ข้างนอกอะลูก ที่ข้างในเป็นไส้หวานหวาน ข้างในเป็นไส้สีหวานนะลูกลูกกลมๆขาวๆเหนียวเหนียว
ต้มห่อ
อะไรนะ
ข้าวต้มขนมต้ม
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ขนมต้มลูกหยิบขนมต้มลูก
ได้แล้ว
ขนมต้มอยู่ไหนลูกขนมต้มอยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูก
จะล้ม รีบหาลูกกลมๆกลมๆวิ่งเลยลูกวิ่งเลยลูกแปะเลยลูก
เอมี่อยู่ไหนลูกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แต่ลูกแปะแปะแปะ ปึ๊บอ่า เก่งมากลูกเก่ง
เก่งลูกเก่ง
เก่งมากลูก
มาก ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์ วินาที นี่คือภาพแรก
ครับ
ผมเพิ่งจะเห็นความยากอีกอย่างครับพอมาตรงนี้ครับมันละลานตามันเยอะไปหมด
อืม
มันไม่ได้หาง่ายนะครับมันเยอะไปหมดเลยเหลืออีกสองคนนะลูกอยากให้ใครเล่นลูก
ครับ
พี่ป๋อ
พี่ป๋อง
พี่ป๋องได้สิครับลูก
นี่เรียกพี่เลยนะนี่เรียกพี่เลยนะ
อ่าดีครับลูก
ดีมากลูกไม่ต้องรีบ
พี่ป๋องเตรียมตัวนะครับ
ไม่ต้องรีบนะลูก
ฟังลุงนะลูกนะฟังพี่ป๋องนะครับ
เริ่มครับ
ข้าวเหนียวห่อกล้วยสี่เหลี่ยมเล็กๆลูกอันสี่เหลี่ยมข้าวเหนียวห่อกล้วย
พี่ตอนน้ำเจีย
ขนมสี่เหลี่ยม เล็กๆข้าวเหนียวห่อกล้วยลูกข้างในมีกล้วยอยู่ตรงกลางลูกแล้วห่อด้วยข้าวเหนียวลูก
พี่ตอนน้ำเจีย
เกสรน้ำเจียก
ไม่ใช่ค่ะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลูก
อะไรนะลูก
ต้มมัด
ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้มมัดถูกต้องลูก
ไปลูกไปเลือกเลือกผ้า
ค่อยๆเลือกลูกเดี๋ยวมันจะถูกเร็ว
มัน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 อยู่มุมมันอยู่มุม
เอาเลยลูกตอนนี้วิ่งได้แล้วค่ะ แปะเลยลูกเออ
ผมผมจะคิดอย่างหนึ่งว่า น้องอ่ะ พอได้แล้วอ่ะน้องมีความแบบใจเย็นก็แปะ เก่งมากลูกหนูหนูไม่หนูไม่อยากเดินเร็วใช่ไหมคะ
ตาจะไหล
เดินเร็ว
เดินเร็วเนาะเมื่อกี้ก็เดินเร็วดีมากเลยลูกเพราะว่าครูเงาะดีใจมากเลยลูกเวลาที่ทำได้คือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ วินาทีครับ
รู้สึกหลังเบาเลยนะคะ
คือคือคือตอนนี้คุณครูรอดละ
ตาจะไหลเลยเมื่อกี้
ค่ะ
อ่า
ครูเงาะรอดแล้วก็เหลือพี่ป๋องกับพี่หอย ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่
คือ คุณคุณไปไปการไปใบ้แบบนั้นนะเด็กมันมันมันจะช้า
เหรอ
มันต้องใบ้ไปอีกทางนึง
อ่าลองดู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 
ยังไงสิอยากเห็นจังเลย
อ่า
ลองดู เอมี่พร้อมไหมลูก รอฟังจากพี่หอยนะครับ
อ่ะเซตเซตอ่า
เชิญครับ
ขนมนะลูกนะมันมันอยู่คู่กับสากคืออะไรลูก อยู่คู่กับสากลูกขนมอะไรลูกอยู่คู่กับสาก
พี่หนูดีใจด้วย
ทางนี้คงไม่ได้แล้ว เอาแป้งไปหยอดในหลุมลูก เอาแป้งไปหยอดในหลุม มันเป็นหลุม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  แล้วโรยหน้าด้วยต้นหอมลูก
ขนมน้ำดอกไม้
อะไรนะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบ
นี่ลูกตรงนี้ลูกเอาเอากะทิมาหยอดเอากะทิมาหยอด
นะ นี่มันเป็นกาน้ำนะลูกนะข้างในมีแป้งแล้วก็หยอดเป็นหลุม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 ลูก แล้วก็
ปลากินไข่เต่าเหรอ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นนะหลังจากที่เอากาใส่แป้งไปแล้วมันอยู่ในหลุมเอาช้อนไปแคะมันลูก
ขนมโค
เป็น เอ
เออ
อ
ถ้าพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ จบแล้ว
ใช่ สบายสบายลูกสบายสบาย
สบายลูกสบายไม่ต้องรีบลูก
วิ่งมา
จริงๆเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเราต้องรู้จักคิดนอกกรอบ
ครับ
อันนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราเราใช้ชีวิตเนี่ยเราอย่าไปทำตามๆกัน
ครับ เด็กจะไม่ได้ประสบการณ์
เราก็ไปสายใหม่เลย
อ่า
อะไรอยู่ข้างๆสากลูก
คู่กับสากลูก
หนูรู้จักสากไหมลูก สากไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้ทำขนม
เห็นไหม
สากไว้ทำขนมผมว่าไปทางอื่นเถอะพี่เชื่อผม
ไปทั้งอื่น
เนี่ยเขาก็เขาก็นอกกรอบเหมือนกัน
ไม่แต่ผม ผมยินดีที่เขาจะได้ประสบการณ์อยู่กับผมนานๆเนี่ย
อ่า
เออ
ค่ะ
คือตอนนี้โดยหลักการก็คือ
ค่ะ
พี่
เอ้ยมาครับอย่ามานะ
พี่ป๋องชัดเจนว่าพี่หอยเขานั่นนะ
เฮ้ยผม
ครับ
เอมมี่ขาหนูกลัวลูกโป่งแตกไหมลูก
ไม่เป็นไรผม ได้อยู่
หรือหนูไม่กลัว
กลัว
กลัวงั้นเราหลบแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
อ่าหลบลูกหลบนะ
แล้วปิดหูไว้เลยนะคะ
เราหลบ
ปิดหูไว้นะลูก
ลูก
อ่าเอมมี่เอามืออุดหูไว้ก่อนลูกอุดหูไว้ก่อนเออ
นะ
เอมมี่นับหนึ่งสอง
ทำไมเหรอกลัวอะไรกัน
ไม่เอา
สาม
นักกันหนา
อย่าอย่าเหยียบ
ลูก
อยู่ตรงนั้นเลย
มาที่ไม่เอาสิ
อะไร
คุณต้องแฟร์ดิ
เอมมี่นับหนึ่งสอง
คุณ
หนึ่ง
สามลูก
ต้องแฟร์ดิ
คุณ
สองสาม
คุณทำไมคุณกลัว
คุณต้องแฟร์
ไอ้คน โอ้โหหัวใจตกใจเลย
เอมี่จ๋า
เดี๋ยวหัวใจวายทำไงวะ หัวใจวายนะเว้ย
เกมเกมนี้สนุกไหมลูก
หัวใจเต้น
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
หนูอยากให้ พี่หอยแก้ตัวไหมคะ พี่หอยอยากแก้ตัวไหม
สบาย
แก้ตัวนะ
ผมชอบ
พี่กล้าสู้พี่ป๋องไหม
กล้าครับ
เอาเร็วกว่าเขาอะ
เอาเร็วกว่า
พี่ป๋องเวลาพี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้าเกือบเกือบสามสิบอ่ะ
พี่ว่าพี่ได้เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ไหวเหรอ
ไหว
เออทีมงานครับช่วยถอดลูกโป่งครูมาใส่ให้พี่หอยด้วยครับ
เอาอีกแล้วเบิ้ลเหรอนี่ไม่อย่างนี้พี่ซุปมันต้องดังปุ้งปุ้งปุ้งนี่เลย
ฮะ
แก้ตัวไงเราต้องแก้ตัว
พี่ถ้าพี่ได้ยี่สิบสามพี่ต้องการอะไร
ต้องการกินขนม
กินขนม
กินขนมให้ขนมผม
เดี๋ยวจะมีขนมให้พี่
อ่ะ
อ่าโอเคงั้นทีมงานครับถอดลูกโป่งของพี่ป๋องให้พี่หอยด้วยครับ
มีลูกแล้วนะมีลูกแล้วนะ เอาลูก
ใส่ไว้ข้างหน้า
ใส่ไว้ข้างหน้าใส่ไว้ข้างหน้าใส่ไว้ข้างหน้าใส่ไว้
เรายังมีพื้นที่
อ๋อ
ข้างหน้าใส่ไว้ข้างหน้านะใส่ข้างหน้าเขานะ
โอเคโอเค
มีขนมให้พี่ครับ
เออ
สัญญานะ
มีแต่ขนมให้พี่
ฮะ
สู้ๆนะ
เดี๋ยวผมดูชื่อก่อนว่าชัวร์เปล่า
เออเออเออ
ชัวร์วะ
โอ้ไม่ได้ดิพี่เปิดให้เปิดเด็กเห็นไม่ได้ไม่ได้เด็กเห็นเด็กเห็นเด็กเห็นเด็ก
โอเค อะไรนะ
เราเนี่ย
เห็น
โอ้ยหอย
เราอะ
พี่เอารูปไหนเอา
เราอะ
ฉลาดแกมโกง
รูปไหน
ได้ด้วย
อ่ะ
เอารูปไหนอ่าเอารูป
จำได้
เราอะมันเป็นคนอย่าง
ไหน
ละเอียดและจำได้ด้วยอ่ะ
นี้
อ่าโอเคพี่เอาภาพนี้นะท่านผู้ชมครับพี่หอยจะใบ้ภาพนี้นะครับ
อ่า
แน่จริงคุณต้องใบ้นอกกรอบนะ
อะไรนะ
คุณต้องใบ้นอกกรอบนะ
คุณต้องการแบบนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้
เอมิ นี่คือศึกศักดิ์ศรีของพี่หอยลูกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับพี่หอยเต็มตัว
อ่า
พร้อม เชิญครับ
อะไรอยู่ในน้ำลูก ว่ายน้ำ
ปลากินไข่เต่า
ถูกไหม
เฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เรานับถือคุณ
ความน่าฟอกของผมเด็กมันมีประสบการณ์
โอ้ย
พุทโธ
รู้เลยเหรอ
เห็นไหมผมแค่ตอนแรกอะอะไรอยู่ในน้ำยังไม่รู้เลยเพราะผมทำมือเงี้ยปลากิมไข่เต่ามาเลย
ทำไมทำไมหนูรู้ว่าเป็นปลากิม
เฮ้ย
ไอ้
ไข่เต่าคะหนูหนูจับจากอะไรลูก
บอกแล้ว
หนูรู้ได้ไงคะ
จับปลา
ปล
จากปลาขนมที่มีคำว่าปลามีกี่อันลูกที่ขึ้นว่าปลา
ดูจากปลา
มี หนึ่งอัน
มีแค่หนึ่งอัน
อ๋อ
อ๋อมีอันเดียวเลยคือปลากิมไข่เต่า
เวลาที่ได้นี่คือเวลาที่เร็วสุดในวันนี้ครับพี่หอยครับ
เร็ว
โอ้ย
ทีมงานครับขอลูกโป่งนะครับขอเลยครับ
ถอนะถอนะฮะ
โอ้ยเจ๋ง
ถอนะฮะ
อย่าไปกดใส่เขานะ
อ่ะ
ทีมงานครับขอขนมให้กรรมการด้วยครับพี่หอยทำสำเร็จครับ
โอ้โห
โอ้ย
แล้วก็เก็บเกมนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชิมขนมครับ
จ้า
ที่พี่ๆทีมงานกำลังนำขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าขนมอะไรลูก
ขนมลืมกลืน
นี่คือขนมลืมกลืนครับ
อ๋อ
เอมี่ลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
แป้
อันนี้คือแป้งเนาะ นี่คือ
กะทิ
นี่ส่วนของกะทินะครับแล้วก็อันนี้คือ
ถั่ว
สามส่วนประกอบสำคัญของขนมลืมกลืนครับโอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับยังร้อนอยู่เลย เอมี่ใส่อะไรก่อนลูกเชิญเลยครับ
ขนมถ้วยเล็ก
แล้วก็ใส่อะไรต่อครับ
อืมอร่อย
อร่อยมากครับ
อ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้
กะทิหอมมาก อืม
อืม
แจ๋วเลย
แค่นี้
มันคือไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ มันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
อืม
หมดแล้วครับ
ไม่ลืมกลืนแน่ๆ
เออ
พอปุ๊บแล้วอยากรีบกลืนมากกว่านะ
อร่อยมาก
ขนมไทยนี่กะทิกะทิ
ชอบตรงที่มีรอยรอย
นี่คือขนมโบราณไทย
ที่สุด
ดีใจที่ยังมีเด็กที่หลงรักในสิ่งนี้เพราะว่าก็จะมีโอกาสให้ขนมของเรายังอยู่ต่อไปเพราะว่าเขาจะช่วยเราดูแล
อืม อืม
อืมอร่อยมาก
เอมี่ลูกเดี๋ยวจะเล่นเกมสุดท้ายละ พร้อมไหมลูก โจทย์สุดท้ายลูก ทีมงานครับภารกิจสุดท้ายมาครับรบกวนเก็บ
อร่อยนะ
อร่อย
จานที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
แค่แป้งกะทิแล้วก็ก็ถั่ว
เออ
เอมิลูกตอนที่ซ้อมกันน่ะแปดถ้วยหนูจำได้ไหม มันไม่ทันเวลาที่พี่ๆทีมงานท้า
อืม
แต่วันนี้ เขาให้จากแปดเป็นสิบถ้วย
โอ้โห
อื ม
เอมี่ว่าจะไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ให้หนูให้หนูมีตัวเลือกสองทางก็คือเดี๋ยวใช้คนมาช่วย หนูอยากให้ใครมาช่วยหนู ในการเล่นเกมนี้ลูก
พี่หอย
หนึ่งคือ พี่ป๋องพี่หอย
พี่หอย
ใจเย็นลูก หนึ่งคือพี่ป๋องพี่หอยกับพี่เอโก้ หนูเลือกใครลูก
พี่หอย
ชัด
ชัดแล้ว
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 ชัดแล้ว เขาชอบ
เขาชอบ
ปลากิมไข่เต่า
ปลากิมไข่เต่า
นั่นแหละเขารักไปแล้วอ่ะ
เขารักปลากิมไข่เต่าผม
เอมิลูก เอมิหนูมีพี่ใช่ไหมลูก พี่หนูชื่ออะไรคะ
พี่เอโก้
พี่เอโก้จะมาช่วยหนูเล่นเกมนี้ดีไหมลูก งั้นหนูบอกพี่เอโก้เลยพี่เอโก้มาช่วยหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราพูดดังๆเลยลูกให้พี่เอโก้
พี่เอโก้มาด้วยหนูหน่อยค่ะ
พี่เอโก้เชิญครับ
โอ้พี่เอโก้
โอ้ย
สวัสดีครับพี่เอโก้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
ับ
พี่เอโก้อายุกี่ขวบแล้วลูก
หกขวบใกล้จะเจ็ดแล้ว
หกจะเจ็ดนะครับส่วนน้องตกลงหนูอายุกี่ขวบสี่ขวบเนาะ
สี่
อ่า
เดี๋ยวเกมนี้ต้องเล่นด้วยกันอ่า
เออดูทำหน้า ดีใจ
เดี๋ยวพี่สุอธิบายกติกาให้เอมี่กับพี่เอโก้ทราบก่อนเราจะมีเวลาทั้งหมดหกสิบวินาทีต้องทำให้ขนมลืมกลืนเนี่ยสมบูรณ์ต้องหยอดอะไรบ้างลูกเอมี่
แป้งกะทิถั่วเหลือง
อ่าแล้วจะแบ่งหน้าที่กันยังไงใครจะหยอดอะไรลูก
เอมี่หยอดแป้งและก็หยอดกะทิและถั่วหยอดด้วยกัน
อ๋อ เอ้าผนึกกำลังรวมพลังก่อนแข่งครับ อ่า
โอ้ยน่ารักจังเลย
รวมพลังครับสู้เต็มที่พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัว
อุ้ย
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 โต๊ะหมุนได้ด้วยครับ
โต๊ะหมุนด้วยนะนั่นน่ะ
คืออะไรคืออะไร
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อย่าหยุด
จับเวลาครับไปเลยลูก
ไปเลยเร็วเอมี่ไปเร็วไปเร็ว
ไปไป
เออ ไปเร็วไปเร็ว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 
ตาตาเรียกว่าตาตา
เร็ว เร็วตาตา
ไอ้ตา
เร็วเร็วเร็วเราต้องตาเราต้องมองด้วยลูกเรา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ช่วยดิลูกมองช่วยด้วย
เอ่อ บางถ้วยแป้งน้อยหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ
เร็ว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  เร็ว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 
เวลายังได้อยู่ลูกเวลายังได้อยู่ อีกถ้วยเดียวลูกอีกถ้วยเดียวอีกถ้วยเดียว
เอาครบลูกเอาครบ
ถั่วลูกถั่วถั่วถั่ว
เอามือใส่ถั่วเร็ว
วัดวัด
ช่วยกัน ช่วยกัน
ยี่สิบวิลูก
ช่วยกันช่วยกัน
สิบเก้าสิบแปด
สิบหกสิบห้า
สิบห้า
สิบสี่สิบสาม
เร็วดูดีๆดูดีๆ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบ
สิบ
เก้า
ไปแล้ว
แปด
ไปแล้วนี่
หยุดนะครับเวลาหยุดครับ
ครบยัง
ขอตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับ
กรรมการทั้งสองท่านครับช่วยเดินวนรอบๆว่ามีถ้วยไหนไม่สมบูรณ์ไหมครับเชิญครับตรวจสอบครับตรวจสอบ
ไม่มี
ดูสิลูกมีถ้วยไหนที่เรารู้สึกไม่สมบูรณ์ไหม
ไม่มี
มีถ้วยไหนอยากซ่อมไหมลูก
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
เอมี่เอโก้ครับทั้งสิบถ้วยนี้ผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
เก่งมากเลยครับทีมงานครับเชิญเลยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับครอบครัวที่รักในขนมไทยทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับเด็กสองคนนี้ครับ
หนูทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักขนมไทยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แถมได้ชิมลืมกลืนที่แสนอร่อย เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงนำเสนอขนมไทยออกไปเลยนะลูกนะทำให้พวกเราได้รู้จักขนมไทยไปอีกเยอะๆเลยนะลูกนะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่มา ซูเปอร์10 วันนี้ครับเป็นความฝันของคู่พี่น้องเลยอยากได้ตุ๊กตาไว้เล่นนะเอมี่นะแล้วก็อยากได้อุปกรณ์ทำขนมของเด็กๆครับนี่คือความฝันของเอมี่และเอโก้ครับทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ โอ้โหวันเลิก
เอมี่เอโก้ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักที่หนูทั้งสองคนมีต่อขนมไทยให้พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส เอส ทราบแล้วพี่ๆเขาชื่นชมในเด็กๆทั้งสองคนมากนะลูกแล้วเขารู้แล้วด้วยว่าหนูทั้งสองคนอยากได้อะไรและนี่คือสิ่งที่พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส อี เอส เตรียมให้ทั้งสองคนนะลูกหันไปมองด้านนั้นครับมาพี่น้องมาพร้อมกันเลยนี่ติดตารอเลยติดตารอเลยทางนี้ลูกมา
เดินไปข้างหน้าหน่อยเดินไปข้างหน้าหน่อย
อ้าวพี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้เอมิและเอโก้จากรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ
โอ้โห น่ารักเลยทีเดียว
หลับตาไปก่อนลูกหลับตาก่อน
เอมิและเอโก้ครับ หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆลูก
เย้
ยิ้มเลย
เรามีตุ๊กตา เอมี่อยากได้ตุ๊กตาใช่ไหมโอ้นี่จับจับอุปกรณ์ของทำขนมก่อนเลย
ขนมเลย
เรามีอุปกรณ์ทำขนมไทยแล้วก็ตุ๊กตานะครับ อุปกรณ์ทำขนมเนี่ยพี่น้องเราเล่นกันนะลูกนะแล้วก็ตุ๊กตานี่ของเอมี่นะครับไม่ใช่แค่นี้นะลูกมีทุนการศึกษาให้ลูกๆด้วยนะครับรวมวันนี้มอบให้เอมี่และเอโก้จากพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส รวมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ
เย้
ขอบคุณค่ะ
มีของแถมพิเศษด้วย
อายะ
เหมาะมากเลย
อุ้ย
สำหรับช่วงเปิดเทอมตรงนี้นะครับเอมี่เอโก้ที่เดิมลูกมา ที่เดิมลูกที่เดิม
มา
แล้วปิดตาเร็วปิดตาเร็ว
อยากเล่นละอยากเล่นละเอมี่อยากเล่นละเอมี่รอก่อนลูกรอก่อนรอก่อนพี่พี่ทีมงานครับขอความฝันพิเศษจากรองเท้านักเรียน
อยากเล่นอยากเล่น
เอส ซี เอส ครับ เอมี่เอโก้หันมามองได้แล้วครับนี่มาดูใกล้ๆลูก นี่คือ รองเท้านักเรียน เอส ซี เอส สามลายการ์ตูนใหม่สดใสนะครับมีรุ่น Magic Cat แมวน้อยแสนสนขี้เล่นทะเลนนี่คู่นี้ถูกต้องลูกนี่ Magic Cat นะครับแล้วก็มีรุ่น Baby Pop ลายเด็กหญิงมีความน่ารักสดใสร่าเริงครับและรุ่นอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น Nitro Man หุ่นยนต์ทรงพลังชอบความท้าทายครับใครใส่ครับรุ่น Nitro Man นี่เลยนะครับทั้งหมดนี้มอบให้เอมิและเอโก้ไปใส่แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับลูกจากรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ อัจฉริยะพันจิ๋วผู้รักในขนมไทยของเรานะครับน้องเอมิและเอโก้ครับ ลากรรมการด้วยลูก เข็นไหวไหมเนี่ย
บ๊ายบายนะลูกเก่งมากครับ
เอโก้เข็นคันนี้ไหวไหมลูกอ่ะเอมิเข็นคันเล็กลูกไป
ไหวไหมคะ
ไปเลย
เอมี่มันน่ารักนะ
ครับท่านผู้การครับเนี่ยวันนี้เรามีข่าวดีคือไม่ใช่แค่เอมี่เอโก้ที่ได้รองเท้านักเรียน
อืม
เอส เอส นะ
ครับ
ครับ
ทางบ้านครับเรามีกิจกรรมร่วมสนุกกับพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ผ่านแฟนเพจของ Super สิบ Super จิ๋วนะครับเรามีรองเท้าสามแบบสามลายนะ
ครับ
จ้ะ
ครับรวมรางวัลของเรายี่สิบคู่
โอ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
ที่แฟนเพจของเราครับ ซูเปอร์สิบ ซูเปอร์จิ๋วครับ
รีบไปร่วมสนุกกันเลย
แจกแน่นๆ
ตอนนี้ Super สิบ ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
อ่า
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ